ดูสิจะได้อะไรเอ่ยตะแดนโอ้โห ออกมาแล้ว <laughs> แพหัวเอี่ยวแม่ทัพแดงซะด้วยมายิงไปก่อนแถวหลังโอ้ยโจมตีแบบว่า4ตัวผมแล้วก็นี่แถวหน้าเอาละหงร้องเอ้ยตายไหมล่ะสถานฟ้า เรียบร้อยเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกมบันทึกลับสามก๊กนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว RPG Strategy ผจญภัยต่อสู้วางแผนรบนั่นเองนะครับผมเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องของเกมนี้กันเลยดีกว่าสำหรับในเกมนี้จะพูดถึงตัวเราที่เป็นผู้กล้านะครับผมได้ย้อนอดีตกลับมานะครับเพื่อตามหาวรรณกรรมตำนานสามก๊ก Romance of the Three Kingdom แล้วเรานั้นจะต้องปะติดปะต่อเรื่องราวนะครับผมเพื่อที่จะได้กลับไปสู่ยุคปัจจุบันกันให้ได้ภายในเกมเราจะได้เจอกับตัวละครในประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่มาจาก Art of War หรือว่าตำราวิชัยสงครามซุนจื่อบอกเลยว่าเนื้อเรื่องและก็เสียงพากย์นี่จัดเต็มกันอย่างแน่นอนเหมือนกับดูอนิเมะกันเลยนะครับผมภายในเกมก็จะมีเนื้อเรื่องหลักที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ยังมีภารกิจ side quest ต่างๆนะครับให้เราทำอย่างจัดเต็มจุดหมายของเรานั้นก็คือการทำให้ทีมของเราหรือว่าฮีโร่ของเรานั้นแข็งแกร่งเพื่อขึ้นอันดับสูงๆกันให้ได้นะก็สำหรับในเกมนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่โหมด PVE กันก่อนนะที่เราจะได้สัมผัสเรื่องราวอันเข้มข้นแล้วก็ไขปริศนามากมายในแผนที่โลกกดไปที่ dungeon ด้านขวาล่างตรงนี้กันเลยนะเดี๋ยวเราจะไปที่ dungeon 39 ตรงนี้กันก่อนนะได้เวลาการสู้กับลิโป้
ใครอยากลองเงากรีดนภาของข้า
เราจะเห็นได้ว่าเสียงพากย์ก็มีการทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมท้าดวล มาใช้พลังกายดูสินี่ก็คือเนื้อเรื่องของเกมนี้แม่ทัพลิโป้ตอนนี้ท่านคือนกในกรงมิสู้ให้ข้าใช้เศษม้วนบันทึกสามก๊กช่วยท่านอีกแรงเป็นเจ้าทำให้ข้าริโป้ถูกเจ้าเมืองแต่ละแห่งไล่ล่าเพราะเศษม้วนบันทึกสามก๊กวันนี้คิดจะทำร้ายข้าอีกเหรอเนี่ยผมนี่ก็คือการต่อสู้ของเกมนี้มาลองดูสิโอ้โหไปก่อนเลย โดน โดนแบบว่าธนู แล้วก็ตัวของเรานะครับมีไต้เกียวที่สามารถอุ้ยนี่ไงท่าประสานหงลองเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงพวก skill หรือว่าท่าประสานต่างๆนะโอ้โหดูสิตอนนี้เรียกได้ว่าเราจะต้องทำการจัดทัพเพื่อให้เกิดความสมดุลที่สุด เมื่อกี้มีสัตว์เลี้ยงกันด้วยสถานฟ้า skill อย่างแรงเป็นไงนี่เขาเรียกว่าท่าประสานโจะโจะโจะ เหมือนจะโหดเจ้าริโป้มาหงร้องอีกแล้วเฮ้ย ตายซะนี่ผมยิงธนูเอาละได้เกี้ยวปึ๊บฮิวเพื่อนเนี่ยผมแล้วก็สายฟ้าเจ้าผีเรียบร้อยชนะลวดเปิดกล่องรับของรางวัลท่านแม่ทัพทหารโจโฉกำลังโอบล้อมทางหนีพวกเราต้องรีบไปจากที่นี่แล้วฮึโจโฉหัวของเจ้าวางอยู่บนบ่าไปก่อนวันหน้าข้าริโป้ค่อยมาเอาไปแล้ว เอาละแล้วตอนนี้เราก็สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆกันได้สำหรับในโหมด PVE หรือว่าโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมเมื่อเราสามารถทำการผ่านด่านต่างๆได้นะครับเราก็สามารถเข้าไปรับพวกกล่องของรางวัลตรงนี้กันได้หีบทองแดงก็จะได้พวกตำลึงนะครับหินเลื่อนขั้นใช้ในการอัปเกรดตัวละครต่างๆนะครับผมมีป้ายอัญเชิญกันด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดสุ่มหาตัวละครกันด้วยตอนนี้ก็ขอกลับไปที่เมืองกันก่อนนะสำหรับในตอนนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ทำให้กองทัพของเรามีความแข็งแกร่งกันนะซึ่งในเกมนี้เราสามารถจัดวางกองทัพของเราได้ในทีมทั้งหมดอยู่6คนอันนี้ก็เป็นแบบว่าตัวละครหลักของเราที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วก็จะมีแม่ทัพอื่นๆหลายระดับกันเลยนะสมมุติว่าตอนนี้เราจะลองอัพซุนสั่งเซียงกันก่อนมาพัฒนากันเลยไปดูที่การเลื่อนขั้นสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นการเลื่อนขั้นอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม สามารถเลื่อนขั้นแบบนี้กันได้ใช้เงินต่อไปก็จะเป็นการอัพเลเวลใช้ม้วนคัมภีร์ในการอัพเลเวลของตัวละครก็จะอัพได้ตามเลเวลหลักของเรากันเลยใส่คัมภีร์เข้าไปเพื่ออัพเลเวลประมาณนั้นนี่บวก HP บวกพลังโจมตีต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มดาวสามารถใช้เศษชิ้นส่วนของตัวละครที่เปิดหามาได้ในการเพิ่มดาวให้กับตัวละครฟรึบ แบบนี้เห็นไหมเอ่ยเพิ่มดาวบวกความสามารถแบบเยอะแยะมากมายการพัฒนานะครับใช้เป็นยาพัฒนาในการพัฒนาตรงนี้บวกความสามารถเพิ่มเติมสำหรับข้อความตรงนี้ก็มาดูกันว่ามี skill อะไรกันบ้างนะครับผมบุพเพสำหรับในเกมนี้บุพเพก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสุดๆไปเลยนะเราจะได้เห็นว่าตัวละครตัวไหนมีความสัมพันธ์กับตัวไหนนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในทีมเดียวกันก็จะมีการบวกเพิ่มความสามารถให้กันด้วยอย่างเช่นตรงนี้ลงสู้พร้อมกับปู้เลี่ยนซือโจมตีเพิ่มขึ้น 17% แล้วก็มีเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์ก็มีบุพเพเหมือนกันถ้าเราใส่อุปกรณ์ตามนี้บวก HP เพิ่มขึ้น 8% แล้วก็มีเกี่ยวกับท่าประสานที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้นะเป็นการแบบว่าท่าประสานหงล้องสุ่มทำ damage ใส่ฝ่ายศัตรู3ตำแหน่ง 113% บอกเลยว่าเกมนี้เราอาจจะต้องมาดูตัวละครต่างๆนะครับให้เหมาะสมกันด้วยเดี๋ยวเราจะพามาดูตรงนี้การวางค่ายที่ด้านซ้ายล่างเราจะเห็นได้ว่าจะมีตำแหน่งการโจมตีนะครับเรียงลำดับกันอยู่ 1 2 3 4 5 6 ลำดับ 1 ก็จะเป็นตัวที่สามารถจู่โจมได้ก่อนนะเรียงไปจนถึงลำดับ 6 กันเลยเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะนำตัวที่มี skill พิเศษที่เราคิดว่าเหมาะกับการโจมตีก่อนมาวางที่ตำแหน่งให้เหมาะสมนะในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสุ่มอัญเชิญแม่ทัพเพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะไปที่แท่นอัญเชิญตรงนี้กันเลยไป จะมีอัญเชิญทั่วไปแล้วก็อัญเชิญขั้นสูงไปเลยครับ ในเกมนี้นะครับเหล่าตัวละครของเราก็จะมีการแบ่งกันเป็นหลายฝ่ายเขาเรียกว่าแบ่งกันเป็นก๊กก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูกันว่าเราจะสามารถสุ่มออกมาได้เป็นแม่ทัพแบบไหนกันนะ ตรงนี้ก็จะมีบอกว่าโอกาสที่เราจะเปิดได้แม่ทัพแบบสีส้ม สีแดงหรือว่าสีม่วงมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งแม่ทัพแดงก็จะเป็นตัวละครที่หายากนิดหนึ่งนะ ว่าแล้วก็ไปจับ 10 ตัวกันเลยเถอะ ไปเพื่อนมา ดูสิ จะได้อะไรเอ่ยตะแดนโอ้โห ออกมาแล้ว แพหัวเอี่ยวแม่ทัพแดงซะด้วย เฮ้ย เป็นแบบว่าก๊กวุย เอาละยอดเยี่ยม ใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าโจมตีแถวหลังแล้วก็ลดโทสะเลี่ยง damage บางครั้งนะครับ เหล่าศัตรูก็จะชอบวางตัวที่โจมตีได้รุนแรงอยู่ที่ทางแถวหลัง เราก็สามารถโจมตีไปที่แถวหลังกันได้ แล้วก็ลดโทสะหรือว่าแต้มที่เมื่อสะสมครบจะเป็นการใช้ skill ทำให้ฝ่ายศัตรูนี่ใช้ skill ได้น้อยลง มาโอ้ยแม่ทัพส้ม อีกึ๋มอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ น่าจะใช่ โอ้ยอาวุธอย่างเท่ ลูกไฟดาวตก แต่ก็น่าจะยังไม่ถูกใจมาก ได้แบบว่าชิ้นส่วนเหล่าตัวละครสีแดงกันด้วยนะ อีก10 ครั้ง มาปั๊บปั๊บโอ้โห อุยกาย ใช้กระบอง เดี๋ยวผมโอ้ยจู่โจมแถวหน้ายังไม่ใช่ มาแล้วบุญทิวหูยติดกันเลย โอ้โหใช้แบบว่าเหมือนจะเป็นกระบอง ฟื้นฟูแถวหน้างั้นเหรออู้มีการฮิวกันด้วยนะ เฮ้ย แล้วก็อุยกายอีกแล้ว <laughs> ไม่เอาตัวเดิมปั๊บปั๊บเอ้ยปะโถเอ้ย อีกทีนึงมาปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ย บุญทิวทำไม <laughs> อย่าสิเพื่อน นายต้องมาเทพๆ <laughs> บุญทิวมาอีกแล้วจ้า ท่าทางดวงจะไม่ค่อยดี เฮ้ย ตังโต๊ะ โอ้โห เทพอยู่ แม่ทัพแดง ดูสิ โจมตีขอบเขต ลดโทสะ เสริมบล็อก ใช้ได้ ขอเป็นครั้งสุดท้ายละกันคราวนี้ ปั๊บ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 มาแล้วจ้า หวดเจ้ง แม่ทัพส้ม โอ้โห ใช้ผู้กัน สุ่ม2คนคืนโทสะให้ตนเอง เห็นไหมว่าตัวละครต่างๆก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป เทียเก้า ไหนบอกว่าตาสุดท้ายแล้วไง ยังจะมาสุ่มกันอีก <laughs> โอ้โหอ้วนเซี่ยว เป็นขุนศึก เฮ้ย โจมตีแถวหน้า critical พิเศษเสริมโจมตี น่าจะเป็นสาย damage ใช้ได้ โอ้โห โจผี มีแล้ว ไว้อัพดาวได้ เมื่อเราสุ่มจนครบ 50 ครั้ง ไปดูที่ค่ายอัญเชิญตรงนี้กันได้ ด้านซ้ายนะครับผม เราสามารถที่จะเลือกอัญเชิญนะครับ แม่ทัพที่เจาะจงค่ายได้เลย ซื้อ 10 ครั้ง การันตีรับแม่ทัพ แต่ว่าถ้าซื้อ 20 ครั้ง จะการันตีสำหรับแม่ทัพระดับสีแดงกันเลยนะ ถ้าใครที่อยากจะเน้นก๊กไหนก็สามารถมาดูที่ตรงนี้กันได้เลย ในตอนนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูที่การจัดก๊กว่าแบบไหนนะครับ เหมาะสมที่สุดไปกดดูกันที่คำว่าแกร่งขึ้นด้านซ้ายตรงนี้นะ จากนั้นก็ค่ายทัพแนะนำจะมีการบอกว่าในแต่ละก๊กจะมีจุดเด่นแบบไหนกันบ้าง ซึ่งก็จะมีการวางกำลังให้ได้เห็นนะครับผม อย่างเช่นก๊กวุย ลดโทสะทำให้ฝ่ายตรงข้ามจู่โจมได้ไม่ค่อยดีนะ ลดทอนการเลี่ยง damage ตรงหน้าทำให้ศัตรูเปราะบางไม่ต่างจากกระดาษ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตัวละครตามนี้นะ เราก็สามารถเลือกตัวที่มีความสามารถใกล้เคียงกันมาไว้แบบนี้กันได้ จะมีบอกว่าตำแหน่งที่ 1 มีหน้าที่ทำอะไรกันบ้าง ลดโทสะเลี่ยง damage อ๋อ ตำแหน่งที่ 2 damage พอตัวทำให้เสียเลือด อะไรแบบนี้ ดูจกหน่อยสิ ปล่อย skill ฟื้นฟูค่าโกรธอ๋อ เน้นแบบว่าค่าโทสะงั้นสินะระเบิด skill อย่างต่อเนื่อง ต่อไปก็ง้อนะครับผม จุดเด่นของค่ายนี้ เอฟเฟกต์แผดเผาทำให้แต่ละรอบศัตรูถูกหักเลือดอย่างต่อเนื่อง จู่โจมแม่ทัพที่ซ่อนอยู่ในแนวหลังอย่างแม่นยำ เข้าใจได้ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มจัดทัพกันเลยเถอะนะแห่หัวเอียนที่เราแบบว่าได้มาแล้ว ลดค่าโทสะของเป้าหมาย 2 แต้มใช่ไหมขณะเดียวกันเลี่ยง damage ลงสู้ โอเค เดี๋ยวผมเปิดใช้สำเร็จอ๋อมีการเปิดใช้บุพเพกันด้วยนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ได้ตัวไหนมาเพิ่มอีกนะ ตั้งโต๊ะใช่ไหมเอ่ย เป็นขุนศึกทำ damage เวทมนต์ใส่เป้าหมาย แล้วก็มีโอกาส 15% ที่จะลดค่าโกรธของเป้าหมาย 2 แต้ม ขณะเดียวกันอัตราบล็อกของตนเพิ่มขึ้น 15% ต่อเนื่อง 2 รอบ เน้นการป้องกันนี่หว่าตัวนี้ ถ้าเราอัพพรสวรรค์เพิ่มดาวนะครับ จนถึง 5 ดาวจะมีการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาให้เท่ขึ้นกันด้วย <laughs> ลงสู้ โอเค เปิดใช้บุพเพเพิ่มเติมกับโจผี โจผีรู้สึกว่าจะเป็นระดับส้มใช่ไหม เราควรจะเปลี่ยนกันหน่อยนะ อ้วนเซี่ยวทำ damage เวทมนต์ดู skill 2หน่อยสิ มือถือสากปากถือศีล <laughs> ทำ damage เวทมนต์ใส่ฝ่ายศัตรูแถวหน้า 179% การโจมตีครั้งนี้มีอัตรา critical พิเศษ 20% ขณะเดียวกันพลังโจมตีของแถวที่ตนอยู่เพิ่ม 10% ต่อเนื่อง 2 รอบ เฮ้ย ใช้ได้ ติดเข้าไป แล้วก็เปิดใช้งานสำเร็จออร่าค่ายเพิ่ม status ทั้งหมด แล้วก็เปิดบุพเพนะครับผมบวก HP แล้วก็พลังการโจมตี การที่เราอยากจะได้บุพเพเพิ่ม เราต้องไปที่ทัพเสริมตรงนี้ เราจะเห็นตัวละครที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะ เราสามารถติดตั้งเข้าไปเพื่อเปิดใช้บุพเพกันได้ครับผม อย่างเช่นตอนนี้กองซุนจ้าลงสู้มา ลงสู้สำเร็จ โอ้โห เปิดไอ้นี่ บุพเพกับอ้วนเซี่ยว โจมตี 20กับตั้งโต๊ะ HP 20 เน้นแบบว่า HP เยอะๆไปเลยนะ ได้เวลาที่เราจะมาอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆกันนะ อุปกรณ์ตามนี้ใช่ไหม ก็จะมีการอัปเกรดการสกัดแล้วก็การแกะสลักนะครับผม อย่างการอัปเกรดก็จะเป็นการใช้เงิน อัพแบบว่าพวกนี่เหมือนตีบวกปั๊บปั๊บ critical คูณ1 critical โอ้โห HP ก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นพวกอาวุธก็จะมีการจู่โจมที่แรงขึ้นนะครับผม หรือไม่ก็กดอัปเกรดทั้งหมดไปเลยตรงนี้บาบ แบบนี้ง่ายได้ ต่อไปก็เป็นการสกัดนะครับผม จะใช้หินพวกนี้นี่ผมเลื่อนขั้น จะมีการเพิ่มพลังที่บอกเลยว่ามากมายมหาศาลจริงๆ ขั้น3ดูสิ การแกะสลักใช้หินนี้ผลึกลายนะครับผมปึ๊บ กลายเป็นลายอินทรีปราบลายหมาป่าครับผม มาวางค่ายกันหน่อยนะสำหรับต่างโต๊ะเราจะไว้ที่ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ตัวที่เพิ่ม damage ใช่ไหมไว้ตรงนี้ละกัน จะได้เพิ่มพลังจู่โจมให้ตัวเราเพิ่มเติมสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาไปลองใช้กองทัพใหม่กันเลยเถอะ dungeon ยึดกุนจิ๋วเดี๋ยวผมเนื้อเรื่องกันต่อโอ้ยดูสิศัตรูอย่างเยอะเลยนะพลลาบเตียวเมาไปท้าดวลลองดูสิกองทัพของข้าคราวนี้มายิงไปก่อนแถวหลังโอ้ยโจมตีแบบว่า4ตัวผมแล้วก็นี่แถวหน้า เอาละหงร้อง ตายไหมล่ะสัตว์เลี้ยงอย่างแรง ลืมพูดถึงสัตว์เลี้ยงกันเลยเดี๋ยวผมวานอนยักษ์อย่างโหดนี่แถวหลัง แม่โอ้โหแทบจะตายหมดเกลี้ยงสถานฟ้า เรียบร้อยเดี๋ยวผมกองทัพสุดแข็งแกร่งลืมพูดถึงสัตว์เทพกันเลยนะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสิถ้าใครเล่นจนถึงเลเวล60ก็จะมีการปลดล็อกสัตว์เทพตรงนี้นะครับผมช่วยในการโจมตีกันได้แล้วก็มีการติดตั้งพวกอุปกรณ์ต่างๆต่อไปก็มาดูที่ท่าประสานด้านล่างตรงนี้สำหรับท่าประสานตรงนี้นะครับผมเราจะต้องมีแม่ทัพตามรูปที่เห็นถึงจะสามารถเปิดใช้งานท่าประสานเหล่านี้กันได้นะก็ต้องมีนี่จกหยงกับเบ้งเฮก2ตัวนี้สามารถเปิดใช้ท่าประสานช้างศึกกันได้นี่ปลุกพลัง ทำ damage ใส่ฝ่ายศัตรูแถวหน้า 84% มองข้ามการป้องกันของแม่ทัพเมื่อเปิดแล้วสามารถลากมาใช้งานตรงนี้ได้เลยจริงๆก็ยังมีอีกหลากหลายอย่างนะครับผมที่อยากจะพูดถึงไม่ว่าจะเป็นพวกภารกิจต่างๆนะครับที่เราควรจะทำแบบว่าประจำวันนะครับผมถ้าทำปุ๊บก็จะได้พวกตำลึงหรือว่าสิ่งต่างๆไว้อัปเกรดเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวละครเรา ก็จะมีบอกอยู่ว่าให้เราทำอะไรกันบ้าง ทำครบรับไปเลยพวกของรางวัลตามนี้ สำหรับในคราวนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันที่การพิชิตศึกด้านล่างกันก่อน ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ที่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นที่สำหรับการเข้ามา PVP นะครับ หรือว่าเล่นโหมดต่างๆอีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะพามาดูแบบว่าแต่ละที่กันนะ arena ครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับการต่อสู้แย่งชิงอันดับนะครับ สมมติว่าลองต่อสู้กันดู นี่ตอนนี้อันดับยังไม่เยอะมาน่าจะไม่ยากเกิน เนี่ยผมไปโจมตีตัวหลังโอ้โห <laughs> นี่ชนะแล้วก็จะได้รับชื่อเสียงใช้ในการซื้อของจากร้านค้านะครับมีการ์ดให้เราเปิดด้วยนะมีชิ้นส่วนตัวละครสีแดงกันด้วยโอเคแล้วก็สามารถนำค่าชื่อเสียงมาซื้อสิ่งของตรงนี้กันได้สำหรับใน arena ทดสอบไร้พ่ายเหมือนจะเป็นการต่อสู้ขึ้นหอคอยไปเรื่อยๆนะพิชิตอสูรยักษ์ ตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเราสามารถเข้าไปต่อสู้เพื่อรับหินสกัดใช้ในการสกัดอุปกรณ์เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งแบบมากมายมหาศาลและในตอนนี้ก็มี gameplay ใหม่นะครับผมนั่นก็คือศึกตัดสินเขาเต็งกุนสันเราต้องเลเวล 65 ก่อนนะถึงจะมาที่โหมดตรงนี้กันได้กดเข้าไปเลยฟึบสำหรับโหมดนี้ก็จะเป็นโหมด PVP ที่เรียกได้ว่าร้อนแรงสุดๆจะเป็นการต่อสู้แบบว่า 5 vs 5 นะครับผมสนามรบรูปแบบใหม่ที่จะต้องหากลยุทธ์ในการต่อสู้และหาทีมที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับศึกนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กันแบบทีมนะครับผมแต่ละฝ่ายจะมีอยู่5คนโดยคนที่เป็นหัวหน้านะครับสามารถที่จะจัดตำแหน่งกองทัพกันได้ดูที่การวางทีมตรงนี้นะนี่ใครเป็นหัวหน้าก็สามารถสลับตำแหน่งตรงนี้กันได้เลยซึ่งในศึกตัดสินเขาเต็งกุนสันนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่2โหมดจะสลับในแต่ละวันนะครับผมโหมดที่1ก็คือการบุกเมืองเต็มกำลังผู้เล่นจะแบ่งกันเป็น2ทางนะครับแต่ละทางจะมีการต่อสู้แบบเดี่ยวใครที่ทำลายหอป้องกันของอีกฝ่ายได้ก่อนก็จะได้รับชัยชนะและสำหรับอีกวันหนึ่งก็จะเป็นโหมดชิงหอฆ่าขุนพลผู้เล่นจะแบ่งกันเป็น3ทางนะครับผมแต่ละทางจะทำการต่อสู้กันแบบเดี่ยวทำลายหอป้องกันของอีกฝ่ายได้ก็จะเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าหากเสมอกันผู้กล้าที่อยู่ในสนามทั้งหมดจะต้องถูกจับมาอยู่ทางเดียวกันเพื่อทำการตัดสินนะครับผมเรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นสุดๆกันไปเลยนะสำหรับในโหมดนี้ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาลองต่อสู้กันดูนะในตอนนี้ก็จะมาพูดถึงฟังก์ชันต่างๆกันบ้างนะค่ายทัพด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยผมไม่มีอะไรต่อไปก็แม่ทัพตรงนี้ก็จะเป็นเหล่าแม่ทัพของเราที่เก็บสะสมเอาไว้อยู่ท่าประสานนะครับผมให้ดูไปแล้วสัตว์เทพก็ดูไปแล้วนี่การสวมตรงนี้นะครับผมจะมีให้เราอัปเกรดเพิ่มกำลังรบกันอย่างมากมายกันเลยนะไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์หรือว่าสมบัติซึ่งในตอนนี้เดี๋ยวเราจะกดให้ดูตรงนี้ซึ่งในตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่นะครับผมสมบัติแห่งเทพปรากฏหรือว่าอัพทองสมบัตินั่นเองจะเป็นโหมดการอัพทองประกายแสงนะครับช่วยให้สมบัติแดงของเรานั้นสามารถอัพเป็นสีทองได้จะเป็นการเพิ่ม status ที่ทรงพลังนะครับราวกับมีพลังช่วยเหลือจากเทพกันเลยพวกสมบัติแดงของเรามากดเข้าไปแล้วก็มาดูที่การอัพทองด้านขวาล่างตรงนี้การอัพทองจะแบ่งกันเป็น3ช่วงแต่ละช่วงนะครับเราจะได้รับ status พรสวรรค์เพิ่มขึ้นเมื่อครบ3ช่วงสมบัติจะเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วก็จะเพิ่ม status จำนวนมากบุพเพของแม่ทัพจะไม่เปลี่ยนเราลองมาสกัดให้เลเวลสูงๆกันหน่อยอัพไปก่อนปราบนี่แล้วก็ลองอัพทองเฮ้ยมาแล้วอัพทองสำเร็จปั๊บ ต่อไปก็เริ่มใช้ทองกันหน่อยปั๊บเอ้ยเรียบร้อยอัพทองสำเร็จพลังโจมตีของตนเพิ่มขึ้น 10% โอ้โหแรงอยู่มาเอ้าของไม่พอแล้วงั้นก็ไว้ก่อนนะเรียกได้ว่ามีอะไรให้เราทำเยอะแยะจริงๆเลยนะสำหรับเกมบันทึกลับสามก๊กสำหรับสิ่งที่ชื่นชอบเลยสำหรับในเกมนี้ก็จะเป็นเสียงพากย์นะครับเนื้อเรื่องที่น่าติดตามนะครับผมแล้วก็โหมดต่างๆที่มีให้เราเลือกเล่นอย่างมากมายแค่เข้ามาในพิชิตศึกก็มีให้เล่นเยอะแยะกันแล้วและที่สำคัญเลยก็คือเราสามารถอัพตัวละครได้อย่างอิสระนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะอัพพลาดกันเลยเพราะว่าเราสามารถรีไซเคิลเอาวัตถุดิบต่างๆคืนได้นะครับดูที่การรีไซเคิลด้านบนนี่เป็นไงแยกอุปกรณ์แม่ทัพต่างๆสมบัติแฟชั่นอะไรแบบนี้ใช่เนี่ยผมมีปีกเทพแล้วก็พวกแฟชั่นนะผม เป็นไงสุดยอดไหมล่ะ <laughs> บวก status เพิ่มขึ้นกันด้วยนะแถมรูปร่างหน้าตาก็ดูเท่มากขึ้นปุ๊บสวมใส่บวกพลังใครอยากจะรู้ว่าเราจะเก่งขึ้นยังไงกันได้บ้างก็ไปดูที่แกร่งขึ้นทางด้านนี้กดเข้าไปปุ๊บก็จะมีบอกว่าควรจะอัพพัฒนาอะไรกันบ้างนะฝึกฝนปลุกพลังอัปเกรดสกัดอุปกรณ์โอ้โหฉายาอะไรต่างๆนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยแล้วก็สามารถเข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับผมทั้งบนเว็บไซต์ Facebook Twitter หรือว่า Instagram นะครับผมแล้วก็พี่มีแจกโค้ดกันด้วยสามารถเข้ามากรอกโค้ดแล้วก็รับไอเทมกันได้นะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ดาวน์โหลดบันทึกลับสามก๊กฟรี แสดงฝีมือให้โลกประจักษ์